ສະບາຍດີ สวัสดี FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວສຸກ ຊ່ອງບ່າວລາວຄົນອິນດີ້ຄືເກົ່າເນາະ ເຊິ່ງມື້ນີ້ບ່າວສຸກໄດ້ມາແຈກປຶ້ມ ແລ້ວກໍອຸປະກອນການຮຽນເນາະ ໃຫ້ນາຍຄູແລະກໍນັກຮຽນບ້ານນ້ຳແທງ ເມືອງຄົງເຊໂດນ ແຂວງສາລະວັນພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງທີ່ເວົ້າຜິດ ແລ້ວກໍເນື່ອງຈາກມີ FC ทางอเมริกาเนาะ แม่ทางอเมริกา แล้วก็ป้ากับลุงทางฝรั่งเศสที่เพิ่นออกเงินมาให้เนาะพี่น้องก็ขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อที่สนับสนุนช่องบ่าวสุขพี่น้อง แล้วก็สนับสนุนนักเรียนทางบ้านน้ำแท่งเนาะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง เรื่องที่ว่าบ่าวสุขอยากเทพื้นให้โรงเรียนของบ้านน้ำแท่งนี่เนาะพี่น้อง นี่มาถ่ายนี่เนาะ เพราะว่าโรงเรียนบ่ทันแล้วพี่น้อง
มันจะเป็นโอ้ปวกบ่เนี่ย
มาพี่
เป็นดิน
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะพี่น้อง โรงเรียนบ่ทันแล้ว ซึ่งมีแม่ทางอเมริกาเพิ่นออกมาแล้วเนาะพี่น้อง สมทบทุนมาแล้วส่วนหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 400 โลลาเนาะพี่น้องเนาะ 400 ดอลลาร์ แต่ว่าทางลาวเพิ่นสิเอิ้นว่าโลลาเนาะพี่น้อง แล้วก็ยังขาดอีกประมาณ 8,000 ติ 800 โลลาเนาะ เพราะว่างบน่าจะประมาณ 11 หรือ 12 ล้าน แล้วก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท หรือว่า 1,200 โดลาร์เนาะพี่น้อง ถ้ามี FC บริจาคมาหลายบ่าวสุขก็สิเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะ นอกจากเทพื้นแล้วก็สิเฮ็ดประตูให้เพิ่นเด้เนาะ เห็นบ่
เออ
ประตูห้องการนำเนาะ อยู่เบื้องนะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง มาพี่มาพี่ย่างมาพี่
ซึ่งโรงเรียนเออ
พี่น้อง เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ ชาวบ้านเพิ่นออกเงินกันเอง เก็บเงินกันเอง แบบว่าช่วยกันเฮ็ดหั้นนะ เฮ็ดทีละน้อย
แม่น
นี่มาเบิ่งห้องการ
อืมโรงเรียน
ตอนนี้เราอยู่ทางหลังเนาะ ทางหลังโรงเรียน
แม่น
ที่ห้องการอยู่
ประตู
ห้องการอยู่ไหน ห้องการมันบ่มีประตูพี่น้อง พี่น้องเอามาเบิ่งซะมาเบิ่งอยู่
<laughs>
เพิ่นเฮ็ด
เขาเจ้าเอาอันนี้ตันไว้เนาะบ่ได้เฮ็ดประตู นี่ก็จะเป็นห้องการ
นี่ นี่พี่น้องสภาพห้องการเนาะ เพราะว่าบ่มีประตูไว้เก็บของแล้วก็อันสมมุติว่าได้เทพื้นทั่วเบิดนี่เราก็ใส่ประตูแล้วก็เก็บของอุปกรณ์การเรียนนี่แหละสำหรับครูอาจารย์เพิ่นเนาะ ส่วนครูอาจารย์ในโรงเรียนนี่ก็มีสองคนพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาคนเดียวเนาะ แต่ว่าเพิ่นคาไปเวียกไปประชุมอิหยังเพิ่นนี่แหละ แต่ก็ยังสิมีพ่อบ้านอิหยังมาอยู่ เพราะว่าเพิ่นกำลังโทรมาอยู่ มาเป็นพิธีนำกันเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง ຫ້ອງຮຽນເພິ່ນກໍຮຽນຄວບກັນເນາະ ປ.1 ປ.2 ປ.3 ປ.4 ປ.5 ນີ້ຈັກ ປ.1 ປ.2 ປ.3 ປ.4 ປ.5 ຮຽນນຳກັນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ແບບນີ້ຄູຄົນດຽວສອນທັງໝົດສາມຫ້ອງຫັ້ນນະ
ເພາະວ່າ
ກໍມີວິທີແບ່ງກັນເນາະ ແບ່ງກະດານ ແລ້ວກໍສອນສອນສອນ ຕອນບ່າວສຸກຍັງນ້ອຍກໍຮຽນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ບ່ອນເກັບປຶ້ມເກັບຫຍັງເພິ່ນ
ນີ້ເນາະ
ເບິ່ງເອົາ ເດີ້ພີ່ນ້ອງ
ໝ່ອງ ມ້ຽນປື້ມແບບຮຽນ
ກໍຝາກແດ່ ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຮງ ໃຈຈາກ FC ທາງຄົນລາວແລ້ວກໍຝັ່ງໄທເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຕົວນີ້ຢາກຮັບໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກຊິຮັບ ແຕ່ວ່າຢາກສົ່ງເສີມການຮຽນຫັ້ນນະ ການຮຽນເດັກນ້ອຍໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນກວ່ານີ້ເນາະ ເຊິ່ງມື້ນີ້ບ່າວສຸກກໍຊື້ອຸປະກອນການຮຽນແລ້ວກໍປຶ້ມແບບຮຽນມາເນາະ ຫຼາຍຢ່າງ ໄປພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຈີກັນຕອນແຈກເດີ້ ກ່ອນຮັບຊົມຄລິບກໍໄດ້ເບິ່ງຂໍ້ມູນກັນໄປເນາະວ່າມີຫຍັງແດ່ ນີ້ແຫຼະ ດຽວຈະໄດ້ເທສໃຫ້ນີ້ໃຫ້ການຮຽນສະດວກສະບາຍເນາະ
ຂອງ ນາຍ ຄູເນາະ ໝ່ອງນີ້ກໍວ່າງເປົ່າ ນາຍຄູລວມທັງໝົດກໍສອງຄົນເນາະ ສອນຮຽນໃນນີ້ ໄປເຈີກັນຕອນແຈກ
ດຽວມາຖ່າຍທີມງານກ່ອນ ມັນກໍດອກຍາກ ສະບາຍດີຕິ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ມື້ນີ້ເຮົາມາຫຼາຍຄົນເນາະ ເອ້ຍ ທີມງານສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ມາສິງທຳຕິງ ມາຫຼາຍຄົນເນາະ ມື້ນີ້ທີມງານເຮົາ
มึงเดินหายมึง
ອີໂດ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ງາມເດີ້ສາວໂດມື້
อุ้ย
ສາວປີໃໝ່ກໍ ມາເນາະ
ไป ยังดี
ສອງປີໃໝ່
ສະບາຍ ດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ ນ້ອງ
ກັບບອບบี้ ສາວ ລາວເນາະ ດຽວຖ້າເພິ່ນມາເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິທຳການຢາຍປຶ້ມໃຫ້ນັກຮຽນເລີຍ <laughs> ຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ເສື້ອມື້ນະມາຢູ່ເດ້ ລະມາແລ້ວບໍ່ ຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ເສື້ອຜູ້ຍິງນະ ສີມືຂຶ້ນมั้งอ่ะ ບໍ່ວ່າຜູ້ຍິງອ່ະ
ผู้หญิง ผู้หญิงเด้อ
ນາງອ້ອຍແມ່ນບໍ່ ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຕິ ນາງເດືອນຫຍັງວະ ບໍ່
ไผว่าท่านไรแน่ชี้มือขึ้นมั้ง
ນາງສຸກດາບໍ່ໄດ້ມາບໍ່
บ่อะไรเนี่ย
ນາງອ້ອຍຄືຈັ່ງໄດ້ລ່ະ ຄືຈັ່ງໃຫ້ລະມື້ນະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ອ້ອຍໄດ້ແລ້ວ ຍັງແຕ່ສຸກດາ ຄົນຊື່ສຸກດາບໍ່ທັນໄດ້
กูที่อะไรมาเมื่อนั้นในคู่เอาให้แต่ว่า
ໂອເຄ ລໍກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄລິບມັນຊິຍາວເກີນໄປ ຖ້າຕອນແຈກຊະ
ขอเจ้าสองแรงสอง
ໂອ້ຍ ນ້ອງເຮົາຮ້ອງເພງສູ່ຟັງພີ່ນ້ອງ
อุ่น ลาขอหอมแก้มน้ำมุน
ໂອ້ ສຽງດີຫຼາຍ ເດີ້
ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่ ยา มแรงบัดกลับมาฮอดบ้าน
ปึ้มอยู่400หัวลงทั้งหมด
สองเทือเลยตาบานเศร้ากะสองแรงกะสองเจ้า
นี่ <laughs> เสียงเวียด
อย่าเป่า
อยู่บ่ โอ้ยนางนางของแก้มจะสองแรงสองที่พ่ออะไร
ตบมือนะตบมือนะ
แก้มจะ
เป็นจังหวะเป็นจังหวะ
อย่าไว้ ช้าช้า
อะไรเนาะปากก็ได้
เดี๋ยวให้อ้ายผ้าตบจะจังตบตาม
บ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอจะสองแรงสอง
เดี๋ยวอาจจะผ่าตบด้วย
แนมมึงเจ้าผู้สาวแก้มจะมือ
โอ้ย
โอ้ ย ค่อยซื้อทั้งหมดบ่
เมื่อเออ
ตบช้าช้าตบจับเป็นจังหวะ
เจ้าอยู่บ้านอยู่คุณเลยหลายเจ้าอยู่บ้าน
ปึ้ม โอ้มัน บ่ได้รวมมามันจะรวมแบบทั้งเบิดเลย
บ่ตบหรอกล่ะ
แต่ออกจะเป็นผัวก่อนตายแต่ใส่ออกจะเป็นผัวก่อนตายท่านมุนร้ายเลยเป็นผู้เรา
บิ๊กน่าจะประมาณ
ผู้น้องสิอมน้องสิคืนตื่นแต่เช้าอายสิลุกมาหอมมาแต่งานยามไหลอายสิหอมนางเจ้าบ่แม่นหมอเราเด้อล่ะ
มันเหลือกะ เอา 100กรัมถ้าใส่ 100 กรัมซะ
โย
นะยะ
บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดี
โย
โย
แก้มน้องเอิ้นแก้มดีดี
เชื่อเชื่อ โย
โย
แก้มน้องเอิ้นแก้มดีดีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำ
โย โย
เมียงามต้องหาเงิน
โอ้ย
ขึ้นไปเต้นไหมป่ะสิงไป
เมียงามต้องหาเงิน
เต้นไหม
แก้มแก้มจะแบ่งจะอมเอาหอมเอางานหนักอาจจะสู้หัวเศร้า
ทำยังไงเป็นเนี่ย น้องมัน ห้องเป็นเลย
งานหนักอาจจะสู้หัวเศร้าเทียนแก้มเจ้าอาจจะสู้หัวถอย
ไอ้สู่ถอย
โย
ใจลอยใจเจ้าหัวเรื่อง
โย
ใจลอยใจเจ้าหัวเรื่องได้แต่แนมนะมึงเนี่ย
เออ
โย
อย่าตีกันเลย
เกิดผัวเบิดผัวนอกใจเกิดผัวเบิดผัวนอกใจสุแก้มมึงใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแกมันเงินคือว่า
โย โย
เขาจะเอิ้นแกมันเงินคือว่าจึงแต่งงานขอมีแต่งงานแก้มไหนบอกว่าสำคัญ
ลิ
นี่น้อยลุกขึ้นเต้นที่
แก้มไหนบอกว่าสำคัญผมได้ไปงาน
ลุก
เฮ้ย
เอ็ดให้มี น้องเงินใส่
ตบมือนะตบมือนะ เออเอาน้อยมามอบให้ย่างละอันเอาบิ๊กน้ำ ย่างละอัน
ไปแล้ววะตัว
ย่างไหนอันวะ
แล้วก็อันนี้เอาบิ๊กบิ๊กแน่นี่บิ๊กแน่นี่ ทั้งหมด
เฮ้ย
เท่าไหร่วะสิง2 ล้านเท่าไหร่วะ
ตัวไหน ตัวไหน
เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อน
นี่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 
อ้าวมาเอ้ย
เขาซื้อนี่
บรรทัดบรรทัด
บรรทัดน้ำนี่
พี่
หัว
อ้าว
ผู้หญิงผู้หญิงมีไผแน่ผู้หญิงน่ะ
เอามาเอาละ
ถูก
ไผ
ถูกก่อน
เอาหำ
จะเอา
เออของเพลงม่วนขนาดสาวสองแดงสอง
ขอบ ตบมือให้หมู่แน่ได้รางวัลชมเชย ผู้ใดสิเอาผู้หญิงนี่สิยอมผู้ชายบ่เนี่ย
เออ
คันโมยไฟเอาสิ ให้ทีมงานนะนี่นี่นี่ห้องเพลง เออ
เล่นอย่างเดียว
เอเอเลยนี่
เอาเลยเอาเลยแนะนำตัวเลยไผสิแนะนำตัวก่อน
ສະບາຍດີ ຫຼານຊື່ວັດສະດີ ຢູ່ໂຮງຮຽນບ້ານແພງ
โอ
ແຂວງສາ ລະວັນ
้ จ้าได้ กะ
เอาเลย
ສະບາຍດີ ຫຼານຊື່ມຸກລາ ໂຮງຮຽນບ້ານນ້ຳແພງ ແຂວງສາລະວັນ ຊິມາຮ້ອງເພງ
ถึงแผ่นดินเอาผู้นี้เด้
ສະບາຍດີ ຫຼານຊື່ແກ້ວໃຈ ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.5
อ๋อโดย
เอาเลยบรรเลงเพลงเลยเฮา
เอา
ห้องน้ำกันหมอนี่ห้องน้ำกันภาษาหมอ
ฟ้อนหมอผู้หนึ่งสองคนฟ้อนหมอ
ห้องพร้อม ให้ผู้นี้ให้ผู้นี้ห้องแล้วสองคนฟ้อน โอเค บัตรสลบเป็นหมอ
โอ้วัด
เป็นมาบัตรสลบ
แต่ครูยังบ่จา
ข่อยยังเต้นบ่เป็น
คู่กับพึกแหละ
เออเอาแม่คันเต้นเป็นก็เต้นให้อ้ายเบิ่งเด้อ
ອັນແສນຮັກແພງ
โอ
ຂ ອງປະຊາລາວຜູ້ອາດຫານ ຍັງມີສາວສວຍງາມເຫຼືອເກີນ ເຊີນແມ່ເຊີນ ອ້າຍທະຫານພະນັກງານທົ່ວໜ້າ ເຊີນມາແວ່ຢາມ ສາວ ຊຽງຂວາງ
้ ตบมือเป็นจังหวะมั้งฮะ พาเด็กหน่อยเพิ่นตบ
ມ າແວ່ເບິ່ງຈັກມື້ຈັກ
นี่ตบตามอ้ายอันนี้เออ
ເມື່ອຮອດຍາມເຂົ້າໃນນາຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມ ປ່າມັນຕົ້ນໄຮ່ສາລີຂຽວກໍນອນພູ ໃຜກະຍົງວ່າສາວບ້ານເຮົາຈະແຮງເກັ່ງແຮງດຳນາ ເຮັດນາ
พร้อมกันเด้อพร้อมกันเด้อ
ແຕ່ ລ້ຽງ
บอกเขาหยุดซะบอกเขาหยุดซะ
หาเสียงขวางจิตใจผ่องใส หลังน้ำนวลความรินไหลเย็น
ให้เขาหยุดซะทิ้งพอแหละ ฟังเพลง
อยู่ใต้ห่มแปรลมพัดวีบอนหน้าอ่อนซ้อนแม่สาวกองร้อน
โอ้เสียงดี
หลังกองฮอน12 มิลลี
<laughs> น่าฮักกันดิ
ความฮึกแอมวิสาทหาร
ปีใหม่ลุกขึ้นเต้นน้ำหนองเพิ่นแม่
เมื่อต้องการ
แม่บ๊อบบี้
ความจดหากงาน
มาเต้นน้ำหนองเพิ่นนี่
ดีอา
เว้าอีสัง
โอ้ สาวเสียงขวาง
ฟังแต่ว่าเขาตบมือมันยัง
สาวบ้านเฮา สมชื่อเป็นแม่หญิงลาวที่อาถรรพ์สมเป็นลูกหลาน
สมเป็นลูกหลานของประชาชน
ของประชาชน เหมือนนกแอ่นวินเจิดอยู่เมืองลาว
สมกันมือสู่พบกัน้
น่าฮักแท แม่สาวเสียงขวาง
โอ้
หน้าใจสวย ตาลำดำคอกงคิงบาง บ่าไปปืน ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
มันบ่มีเครื่องเสียงแน่
<laughs> ตบมือหน่อยติตบมือหน่อยติวันนี้โอ้ มันละ มาพอนี้มาแจกให้เด็กๆให้ครูมานั่งนี่นำกันก็ได้เออ เพิ่นน่าจะบ่ได้มาเนาะเพราะว่าเพิ่นค่าเวียกวะ
โดย
เออคันก็สิแจกได้บ่ยากดอกข้อยหั่น แนวละอย่าง
อย่าง
ไผสิออกมาอีกยังหลายอยู่เลยนี่สิมอบโบนัสให้นี่ เออ ของดิบซอดิบซออยู่ในนี่มั้ง เด้อเบิดบ่
เบิร์ดมัน
<laughs> ของดิบซอเบิดนี่เด้นี่เด้นี่เด้
เบิดแล้วบ่
เออนักเรียนกลับมา
ให้เกี่ยวเอามาอีก
ມີອີກບໍ່ໂຊຄວາມສາມາດເບິ່ງ
ผู้ชายกับผู้หญิงเบิ่งหวัน
ຜູ້ໃດມີຄວາມສາມາດຫຍັງແດ່ຄວາມສາມາດຫຍັງເຈົ້າ <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຫຼິ້ນກິດຈະກຳກັບເດັກນ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະແລ້ວເຮົາກໍຊິແຈກເລີຍແຫຼະແລ້ວກໍຊິມອບອັນນີ້ໃຫ້ນາຍຄູເນາະເປັນປຶ້ມແບບຮຽນເນາະທັງໝົດ45ຫົວພີ່ນ້ອງແລ້ວກໍອຸປະກອນການຂຽນເນາະເປັນບິກໄມ້ບັນທັດແລ້ວກໍຊໍດຳແນວແຕ້ມຊໍ
มา
ເດ້ເພິ່ນມາບໍ່ແມ່ນບໍ່
เราไปร่วมอยู่ ในบ้านนี่นะแม่น
ตอนนี้เพิ่นก็มาครบแล้วเนาะท่านผู้ชม
ไปเนาะ
ก็มาครบหัวหน้าหัวตา
เวลา 11 โมงนะจักหน่อยน้องน้อยก็สิหิวข้าวเนาะพาแจก
มอบเลยได้แล้วเนาะ
เอ้ย
มอบแล้วก็ถ่ายรูปอิหยังเดี๋ยวก็
เชิญครับท่านประธาน เข้ามาแจกของหน่อยครับ
มอบแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ
แม่นแม่น
แล้วให้ได้คู่
แม่นบ่มีหยังหลายหรอก
ก่อนจะได้ว่า
แล้วยังก็จับจับแขนกันแล้วก็ถ่ายรูปว่าก็ได้
แม่นแม่นแม่น
อย่างนี้
ในคู่ไปเบิ่ง
เอาใครจะเป็นตากล้อง
สิบ่สิงมาเบิ่งนี่ติเออมีปึ้มทั้งหมด38หัวเนาะปึ้มหัวใหญ่แล้วก็ตะกร้อสองหน่วยบานหน่วยหนึ่งแล้วก็ตะนางบานชุดหนึ่งตะนางต่อชุดหนึ่ง
เขาก็จับปีนาสิกล้องก็เห็นเบิดเลย
แล้วน่ะมีแต่ปึ้มนักเรียนเนาะแล้วก็ถ่ายเนาะ
เฮาก็
แล้วทางนี้นะ
เตรียมมอบเลยเนาะพ่อพี่น้อง
มันบ่แจ้งเนาะบ่มืด
มอบให้น้องๆ
ไปยับไปครับมันนี่กูไปเบื่อนะแต่ในคู่เขาไปไหน
เดี๋ยวจัดเตรียมสถานที่ก่อนจัดแจงกันเนาะพ่อพี่น้อง
ไปทางนั้นบ่ เฮ้ยมันบ่ครบกันว่ะ
กำลังเตรียมถ่ายรูปเนาะกำลังที่ถ่าย
มาหมองแล้วถือหน่อยเลย
<laughs> ถือยังกะไรนะโอเคเลยนี่
เออแนมมังกรมาได้ป่ะเนี่ย
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคได้ละ
โอเคได้แล้ว
มอบให้นักเรียนเลย
เดี๋ยวเราสิมอบให้นักเรียนเลยเนาะ
ตู้ตามที่ผู้ต้องการเนาะฝึกนี้
ของที่เราเอามาก็มีประมาณนี้เด้อ
นักเรียนนักเรียนเดี๋ยวให้
พี่น้อยให้ฉันเป็นตากล้องบ่
ออกมาทีละคนเด้อเอามาได้ก่อน
เดี๋ยว ดูนะครับ
เอาแถวนี้ก่อนเด้อ
เป็นตะกร้อง
โอเค
เอาแถวนอกก่อนเนาะเอาแถวเบิ่งนี่ก่อนเนาะแถวนอกก่อน เออ มีปื้มหาหัวแน่นี่ปื้มแบบเขียนปื้มเขียนแล้วก็ บิ๊กซอแนวลืบบิ๊กแนวแหลมซอแนวลืบซออย่างละอัน โอเคออกมาเลยแพ้จะมาก่อนมาเอาแถวนี้ก่อนก็ได้
แล้วเดี๋ยว
เออโต๊ะนั่นแหละ
เออ
เออไว้เอาเออถูกเอาแล้วก็ไป
ออกมาเลยออกมาเลย เรียนมาเลย
เอา เอา เรียงมาเลยเพื่อความไว ระวังเตะโตะลมเด้อตั้งลมเด้อ เอา นะครับ
ย่างออกเบื้องนี่ก็ได้เด้อจังสบาย
ด้วยจัดการเบื้องนั้นที่ตัว ไปให้เออ ให้บอสให้บอสให้เด็กหน่อยออกมาแบบพี่กลางออกมา จังแล้วไว้ มันสินะ สิบ่ ให้เพิ่นแจกให้อะไรให้ผู้อันนี้ออกมาแจก
เออ
พอแล้วจัดมากบ
<laughs>
มาเลยเออโอเคเอาเพื่อความไว้
ออกมาเลยออกมาเลย
เออโอ้ยพอดีเลยวันนั้นเลย น้าทายอะไรมึงนะ ทายผลมานะ ไปเลยนั่งเลยไปเลยนั่ง จะได้ก็ไปนั่งเลยล่ะเด้อ ซาเล้งไหนมา ยินดี
ตอนนี้เฮาก็กำลัง
ยายเนาะยายเครื่อง
อยู่กันไรไอ้กูดมานำเนาะวันนี้มาแจก ไอ้กูดบาต่อยสาวบ๊อบบี้ ครบทีมงานเลย
อย่าญาติกันเด้อ อย่าซุกอย่าแย่กัน
<laughs> โอ้ เลย
พ่อออกไปไหนบอก
ปล่อยไป
มาใครท่านใดยาวมาเลยเด้อ
ไปทำไมยากมาก
ยังแต่เบื้องนี่ยังแต่เบื้อง ยังเบื้องนี่ยังเบื้อง
ยังมาลูกยังมา
ยังมาพี่ละยัง
อยากนั่ง มายังมาลูกยังมา
มุมนี้มันจังแจ้งเนาะพี่น้อง
ขาจะโคตรนั่น
เดี๋ยวได้ไปนั่งไว้
เอาละเออ
ให้คนไหนออกมา หมดหรอวะ ไปบนนั้นได้ เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
ยิ่งร้ายทุกอย่างนั่น อย่าเผาใครได้สำคัญเบิดแบบเดียวกันเบิด
ต้องเบิ่งล่ะ
ได้บ่ได้สี่มื้อคืน
นี่น้อยแสดงออกมาเอาครับได้หรอ
บ่
มาเอาไหม
บ่ได้เฮียนกันบ่ได้
บ่ได้บ่
สามคน
บ่ได้เฮียนจะเอาไปยัง
มาเล่นซื่อ
เยี่ยมในเบิดคือกัน
ตอนนี้เฮาก็แจกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถามประธานเพิ่นมา แล้วก็สิแล้วแล้วแล้วนะบัดนี้ ก็สิเว้าเรื่องอันนั้นก็เพิ่นเนาะเรื่องเทผืนเทหยังหั่น อ่ะก็จะมีปิดกล่องตอนนี้เฮาก็เว้าเรื่องเวียกเรื่องงานแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอันนั้นเฮาแหละ ฝากนำเด้อ ใครเบิ่งมึงฮะ มันใหญ่อยู่
สองอันอย่าง
เออ เอามันแบ่งกันสิวะ
พอแกเพื่อสีขาวเปื่อนมาอีนี่
ฮะสีหยังซะ
นี่สีนี่
มันมีสีอื่นอยู่วะ
โอ้ตาหน้าอันนี้
นี่สีแดงนี่แต่สีขาว
มันก็มีแต่สีขาวแหละโกน
เป็นสีแดงเป็นยางเป็นอะไร
สีแดง แบบนี้บ่ทนบ่
บ่แบบแรกก็บ่อยากทน <laughs> อยู่บ้านเฮาเนี่ย
เนาะ
บ่คือสนามเขานะ มันตากแดดตากฝน
โอ้
ใหญ่เลย
แม่นบ่11เขาคือว่า7คนซะ แม่นบ่11เออพอดีแหละ เด็กหน่อยเขาสิหับเทิงอยู่บ่เด้ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ພໍດີແຫຼະ ເອົາພັບໃບມັນເປື້ອນເບິດແລ້ວຮະ ສູພັບໄວ້
ไอ้สิเมื่อแล้วบ่ล่ะคืออยู่ก่อน เล็กๆน้อย
ເມື່ອວະສູ ເອົາພໍນີ້ຄືເມື່ອລະ <laughs> ຄືມືດຮະ ອ້າວ ຕອນນີ້ບ່າວສຸກກໍມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກແຈກກັນໄປເບິດມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປ ຫຼັງຈາກມາຈາກໂຮງຮຽນກໍແວະຫຼິ້ນຢູ່ສະໂອເນາະ ແວະຫຼິ້ນນຳ FC ນ້ອຍໆເນາະ ແລ້ວກໍຊິຝາກຂອບໃຈແມ່ທາງອາເມລິກາເດີ້ ກັບພໍ່ທາງອາເມລິກາ ແລ້ວກໍປ້າກັບລຸງທາງຝຣັ່ງເສດພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນອອກເງິນກັນສົມທົບກັນເນາະ ແລ້ວກໍຍັງເງິນ1,500,000 ກີບພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກຊິໄປຊື້ລອງເທົ້າເນາະ ເພື່ອໄປແຈກນັກຮຽນໃນມື້ວັນພະຫັດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ່າວສຸກລືມເນາະ ໄປຕອນໄປຊື້ບ່າວສຸກລືມວ່າຕ້ອງຊື້ລອງເທົ້າຕອນເງິນເຫຼືອຫັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຊິເບິດສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຝາກນຳເລື່ອງອັນນັ້ນແຫຼະ ເລື່ອງເທພື້ນໂຮງຮຽນຫັ້ນເນາະ ຖ້າມີຄົນມາຫຼາຍກໍຊິຮັບພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮັດອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ ເຮັດປະຕູເຂົ້າຫ້ອງການ ແລ້ວກໍຫ້ອງອຽມอิหยัง ຄັນເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດໂຮງຮຽນຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິดตามເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສຸກແດ່ເດີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າມື້ໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ເຮັດຫຍັງແມ່
มาคือ
ເກັບໄປຊະ
มันไปเนาะ
ໃຫ້ໄປຍັງ ເອີ.